สวัสดีครับ OHM Natthapol ครับ ผมเล่นแบบ Anime World Tower Defense ตอนนี้ผมจะรีวิว คือเบจิโต้ตัวใหม่ระดับ MR นะครับ ก็ เงื่อนไขเนี่ยต้องทำโกคูประมาณ 25 ปีก่อนนะครับ ที่จะทำเบจิโต้ได้ เบจิต้าก็เหมือนกันครับ 25 โอเคครับ ก็ว่าไปที่แลบกันต่อนะครับ ก็โปตาร่าเนี่ยใช้ 2 ชิ้น แล้วก็บอลเหลือง 8,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไปที่ Evo Vegito นะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ ก่อนจะทำ Evo เนี่ยต้องเลเวล 50 ขึ้นไปก่อนนะครับ ที่จะ Evo Vegito ได้ โอเค MR ก็มีแค่ตัวเดียวก็คือ Vegito นั่นเอง ก็กด Vegito ไปปุ๊บ ก็จะมีโกคู เบจิต้า โกคูต้องทำ25 billion เบจิต้าก็25 billion เหมือนกันเนี่ยเงื่อนไขที่ผมทำต้องทำ แล้วก็ค่า EVO ก็ประมาณล้านหนึ่ง เงินที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือล้านหนึ่งพอดี โอเคครับ ก็ทำการ EVO ได้เลย โอ้โห โหเท่ โอ้เนี่ยยูซ่าด้วย โหเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ ทำการ EVO เบจิโต้เป็น เสร็จ ชิ้นเรียบร้อยแล้ว เบจิโต้เนี่ย เลเวล 1 damage ต้นเกมก็ 6,250 วินาทีการโจมตี 3 วิ ระยะ 50 พลังงาน 225 ค่าวาง 10,000 ผมคิดว่าเบจิโต้นะเป็นตัวต้นเกม แต่ความจริงคือ เป็นไม่ค่อยได้อะมันค่าวางมัน 10,000 เลยนะ โอเค ก็ ผมจะ ไปลงอิน รีวิวเบจิโต้กันต่อนะครับ โอเค let's go ก็ ฟาร์มตังเรียบร้อยแล้วครับ ก็เก็บไว้สักประมาณ 200,000 กว่า ที่จะทำ EVO เบจิโต้ได้ โอเค ก็ จะอัพไปเรื่อยๆนะครับ ว่าใช้ประมาณกี่ขั้น 6 7 8 9 10 11 12 ก็ ตันประมาณขั้นที่ 12 แล้วครับ แล้วก็ทำการตีแอร์ด้วย damage การโจมตีประมาณ 200,000 ระยะ 160 วินาทีการโจมตี 6 วิ โหถือว่า สุดยอดมากเลยเลยครับเบจิโต้ระดับ MR โอ้โหบัฟนารูโตะก็ประมาณ400,000กว่าเนาะ โหเบจิโต้นี่ก็เท่มากเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยโอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดจัดไว้ใครด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าแหละครับบ๊ายบาย